สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Soft Power จากกรณีศึกษาของมิลลิแรปเปอร์ชื่อดัง เธอนั้นทำให้การพูดถึง Soft Power กลับมาอยู่ในบทสนทนาในวงกว้างอีกหนึ่งครั้งนะครับ การปรากฏตัวของมิลลิบนเวทีโคเชล่าที่เธอได้แรปเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องของคอร์รัปชันจากเคสของเสาไฟกินรี เรื่องของรัฐบาลไทย เรื่องของการขี่ช้างของคนไทย และปิดท้ายด้วยการกินข้าวเหนียวมะม่วงทำให้ผลกระทบที่ตามมาหลังจากนั้นเกิดตัวอย่างของซอฟต์พาวเวอร์อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยก็มีการสั่งซื้อข้าวเหนียวมะม่วงอย่างมหาศาลนะครับ ผมได้ไปสอบถามที่ร้านแม่วารีที่ทองหล่อ ปรากฏว่ายอดขายนั้นเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย เท่าตัวครับ ไปถึงเนี่ยเห็นรถ Grab เห็นรถไรเดอร์ต่างๆเนี่ยมาต่อคิวต่อซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกันอย่างมหาศาล พอไปสอบถามจากเจ้าของร้านเนี่ยก็บอกเลยครับว่าสาเหตุนั้นก็มาจากน้องมิลลินี่แหละ Bizview TOMORROW จะมา Connect the Dots นะครับ เชื่อมต่อเรื่องของคนสู่เรื่องของโครงสร้าง โดยคนต้นเรื่องวันนี้ก็คือเริ่มต้นจากเรื่องของมิลลิ The Rapper นี่แหละ จากกรณีศึกษาของน้องมิลลิและข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยทำให้เราได้เห็นสเกลระดับประเทศนะครับว่าซอฟต์พาวเวอร์มันสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร และมันทรงพลังได้ขนาดไหน แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปพูดกันถึงซอฟต์พาวเวอร์ในสเกลใหญ่ แน่นอนว่า สอง ปีที่ผ่านมาก็ต้องพูดถึงหนังและซีรีส์ของเกาหลี ไม่ว่าจะเป็น Parasite และ Squid Game ครับเริ่มต้นจาก Parasite ก่อนนะครับ ย้อนไป สอง ปีที่ผ่านมาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากบริษัทนองชิม ยอดขายพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด หลังจากที่ตัวละครในเรื่อง Parasite เนี่ยนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเมนูชาปาเกตติและนีโอกุรีเอามาผสมกัน ปรากฏว่าหลังจากที่หนังเรื่องนี้โด่งดังเนี่ยยอดขายในประเทศของนองชิม เพิ่มขึ้นจากปีก่อนขึ้นมาถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่หลัก เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญ ถัดจาก Parasite ไปที่ Squid Game ครับ ตัวอย่างให้เห็นชัดที่สุดก็คือขนมน้ำตาลหรือว่าดาวโกนาแคนดี้ ใครที่ดู Squid Game จะจำได้นะครับ เจ้าขนมน้ำตาลที่จะต้องมาวาดเป็นรูปดาว รูปร่มนะครับ ถ้าเกิดว่าวาดไม่ทันเนี่ย คนนั้นก็จะตาย ขนมน้ำตาลดาวโกนาเนี่ยก่อนหน้านี้นิยมขายกันตามหน้าโรงเรียนในเกาหลีครับ แต่ว่าหลังจากที่ซีรีส์ Squid Game ออกฉายเนี่ยยอดขายในเว็บไซต์ช้อปปิ้งเพิ่มสูงขึ้นถึง สามร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ หนึ่ง เดือนก่อนหน้าที่ซีรีส์จะฉาย ร้านอาหารบางแห่งในสหรัฐก็นำขนมนี้มาอยู่ในเมนูด้วย เรียกว่ามันเดินทางจากเกาหลีใต้ไปสู่สหรัฐได้ด้วยซีรีส์เรื่องเดียว นี่คือ สอง ตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยเวลาดูซีรีส์เกาหลี หลายคนเห็นเครื่องสำอางเวลาที่นางเอกใช้เนี่ยใช้ออกมาสวยใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยก็ออกไปซื้อมาลองใช้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากลองยกตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับเมืองไทยเนี่ยมันก็มีนะครับ ผมเคยคุยกับผู้กำกับซีรีส์วายเรื่องนึงครับ ซีรีส์วายเรื่องนี้เนี่ยเคยมีฉากที่ให้สองตัวหลักเนี่ยสารภาพรัก กันที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพเลยครับ บอกเลยก็ได้ว่าที่มสว คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผู้กำกับคนนี้เล่าให้ฟังครับว่าหลังจากที่ซีรีส์มันออกฉายไปเนี่ยมันมีคนที่รักสองตัวละครหลักนี้มากจากทั่วโลกครับ แล้วมีอยู่มาวันหนึ่งปรากฏว่ามีแฟนคลับของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเดินทางมาจากประเทศเวเนซุเอลาครับไกลมากนะครับเดินทางมาที่มสว เพื่อมาถ่ายรูปตรงจุดที่สองตัวละครหลักนี้ได้สารภาพรักกัน นี่คือเรื่องเล่านะครับที่สะท้อนให้เห็นถึง SoftPower ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะที่เกาหลีใต้เท่านั้น แต่ว่าที่เมืองไทยก็เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์วายนี้ หรือว่าเรื่องของน้องมิลลิ ถามว่าตอนนี้ Soft Power ในบริบทโลกเนี่ยไทยอยู่ที่เท่าไหร่ Global Soft Power Index มีการจัดอันดับนะครับเพิ่งออกรายงานมาเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา จาก ห้าสิบ ประเทศ ประเทศไทยเราอยู่อันดับที่ สามสิบห้า ครับ ส่วนประเทศชั้นนำอันดับ หนึ่งถึงหก เนี่ยแน่นอนประเทศมหาอำนาจครับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอังกฤษ เยอรมัน จีน ญี่ปุ่น หรือว่าฝรั่งเศส ยกตัวอย่าง ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีแฟชั่น มีอาหาร มีอนิเมะ มีคอสเพลย์ เกาหลีพูดกันไปแล้วครับ มีทั้งซีรีส์ มีทั้ง เคป๊อป จีนที่ผ่านมาประกาศศักดาในโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่ง มีหนังดังอย่าง Crouching Tiger Hidden Dragon ที่ไปปักธงอยู่ที่เวทีออสการ์ ปิดท้ายที่สิงคโปร์ครับ สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเล็กๆ แต่ก็สามารถสร้างชื่อไปไกลทั่วโลกนะครับ ในเรื่องของระบบการศึกษาที่ดี และเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชัน ยกตัวอย่างทั้งหมดนี้เพื่อให้เห็นนะครับว่าท้ายสุดแล้ว ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันมีออกมาได้หลายรูปแบบจริงๆ แล้วคำถามต่อมาว่าเอาแล้วประเทศไทยเนี่ยจะใช้อะไรไปต่อสู้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ดี มีบทความจากคุณพอรพิษกาดวัฒนะจากเว็บไซต์สาริกานะครับ วิเคราะห์เอาไว้ ห้า จุดหลักที่น่าจะลองช่วยกันคิดให้ประเทศไทยนั้นหยิบ ห้า จุดหลักนี้ไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ต่อสู้กับมหาอำนาจโลก ห้า จุดคืออะไรครับ ข้อแรกมวยไทย ข้อที่สอง ผ้าไทย ข้อที่สาม อาหารไทย ข้อที่สี่ เทศกาลไทย และข้อที่ห้า ปิดท้าย เรื่องนี้เนี่ยต้องคุยกันยาวๆหน่อย หนังไทยอุปสรรคหลักๆที่มาขัดขวางทำให้ศักยภาพของคนไทย ศักยภาพของคนทำงานอุตสาหกรรมบันเทิงไทยเนี่ยมันไปต่อสู้กับประเทศมหาอำนาจอย่างเกาหลีใต้ได้ยากลำบาก น่าจะมี สอง จุดครับ ก็คือเงินลงทุนและทิศทางการทำงานของรัฐบาล ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนเป็นทางสองแพร่งของหนังไทยกับหนังเกาหลีใต้ก็ว่าได้ ในช่วงนั้นเนี่ยที่เกาหลีรัฐบาลเขาเริ่มต้นนโยบาย Hallyu ครับ Hallyu เนี่ยก็คือ Korean Wave ก็คือคลื่นวัฒนธรรมที่ทางรัฐบาลเขาได้ออกแบบไว้ว่า หลังจากนี้เขาจะเริ่มผลักดันอุตสาหกรรมบันเทิง ดนตรี หนัง วัฒนธรรม ให้นำเม็ดเงินกลับมาพัฒนาประเทศของเขาให้ได้ ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมครับ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็คือ สองพันสอง ปีนั้นเนี่ยหนังเกาหลีที่ดังที่สุดเนี่ยก็คือ Winter Sonata ครับ หนังไทยที่ดังที่สุดในปี สองพันสอง คือเรื่อง สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ความเห็นของผมนะครับ Winter Sonata และ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เป็นหนังคุณภาพทั้งคู่เลยครับ สะท้อนให้เห็นว่า ย้อนไป ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยคนทำหนังไทยไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับ production ครีเอทีฟ คนเขียนบทเนี่ยศักยภาพเราไล่เลี่ยกันเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือเม็ดเงินลงทุน และทิศทางการทำงานของสองรัฐบาล ในยุครัฐบาลของคิมแดจุง หลังจากที่ Winter Sonata ประสบความสำเร็จมหาศาล เกาหลีใต้เนี่ยเขาต่อยอดทันทีครับ ต้องย้อนไปว่าส่วนหนึ่งที่ Winter Sonata ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นเพราะว่ามาจากข้อตกลงระหว่างรัฐบาลเกาหลีใต้กับบริษัท สื่อทีวี บริษัท broadcast ของหลายประเทศนะครับ ยกตัวอย่างแค่ในญี่ปุ่นเนี่ย Winter Sonata ก็ทำเงินไปแล้วกว่า สามจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ นักแสดงของเรื่องเนี่ยได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ตอนนั้นเนี่ยแฟนคลับหลายพันคนไปรอรับ นักแสดงของ Winter Sonata ที่กรุงโตเกียว ในทางกลับกัน ในปีนั้นก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกว่า Winter Sonata มีบทบาทสำคัญ รัฐบาลเกาหลีเขาฉลาดเขาเอาจริง และทำงานต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนรัฐบาลอย่างไรก็ตามเนี่ย อะไรที่เป็นประโยชน์ของอุตสาหกรรม อะไรที่เป็นประโยชน์ของประชาชน เขาทำงานต่อเนื่อง พอก้าวเข้าสู่รัฐบาลต่อมา เกาหลีใต้เนี่ยก็เร่งใช้ประโยชน์จากความสำเร็จของ Winter Sonata รัฐบาลของโนมูฮยอน รับตำแหน่งในปี สองพันสาม หลังจากที่มีฮอลยูแล้วนะครับ เขาก็ยังต่อยอดสร้างวลี Creative Korea พร้อมกับเพิ่มเงินอุดหนุนทางด้านวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นไปอีก ถัดมารัฐบาลของพรรคกึนเฮ ก็มีการประกาศการส่งเสริมคุณค่าทางวัฒนธรรม และช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับ รัฐบาลของพรรคกึนเฮเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบสาม สำคัญยังไงครับ ปีนั้นมีเพลงเพลงหนึ่งที่โด่งดังมหาศาล หลายคนรู้แล้วนะครับ กังนัมสไตล์ของไซ กังนัมสไตล์ของไซเนี่ยเป็นเพลงที่ทำยอดวิวใน YouTube สูงสุดในตอนนั้นครับ สูงถึง สี่พัน ล้านครั้ง รัฐบาลของเกาหลีประกาศคว้าโอกาสนี้ทันที มีการปรับเปลี่ยนเลือกทุ่มเงินหลายล้านดอลลาร์ให้กับกระทรวงวัฒนธรรม หลังจากนั้นจัดเต็มเลยครับเกาหลีใต้ ถัดจากปี สองพันสิบสาม เกาหลีออกหนังและซีรีส์ชื่อดังเต็มไปหมดครับ You Who Came From the Stars Descendants of the Sun Train to Busan What's Wrong with Secretary Kim Kingdom Parasite Itaewon Class Startup Squid Game อันนี้แค่เฉพาะส่วนของหนังและซีรีส์เท่านั้นนะครับ ยังไม่นับส่วนของดนตรีที่มีทั้ง บี ที เอส Blackpink ก่อนหน้านี้ก็มี Girls' Generation ซึ่งเป็นวงที่สร้างชื่อเสียง และทำให้คนทั่วโลกหันมาให้ความสนใจกับ K-pop การเติบโตของอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลีเนี่ยมันส่งผลโดยตรงกับเม็ดเงินที่อัดฉีดกลับไปที่เศรษฐกิจของคนเกาหลีนะครับ ในปี สองพันสี่ ปีนั้นเนี่ยหนังที่ดังที่สุดของเกาหลีคือ Full House ปีนั้นอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีเนี่ยสร้างรายได้ให้กับ จี ดี พี ของประเทศได้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินไทยคือ หกหมื่น ล้านบาท Fast forward มา สิบห้า ปี อุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลี ผ่านการสนับสนุนของรัฐบาลเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ culture creativity and content ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คอกก้า หรือว่าวลี Creative Korea การออกแบบนโยบายการออกแบบวลีต่างๆ เหล่านี้เนี่ย fast forward จาก หกหมื่น ล้านบาท จนล่าสุดในปี สองพันสิบเก้า อุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้ทำเม็ดเงินให้กับรัฐบาลเกาหลีได้มากถึง สี่แสนล้านบาทครับ ความฉลาดการปรับตัวและการทำงานอย่างต่อเนื่องของรัฐบาลเกาหลีเนี่ยมันส่งผลอย่างมหาศาลนะครับ ย้อนไปเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว บางคนยังเกิดไม่ทัน แต่ว่าคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราจำกันได้เลยครับ หกสิบ ปีที่แล้วเกาหลีเนี่ยพอๆกับไทยเลยครับ ตอนนั้นเกาหลี จี ดี พี ต่อประชากรเนี่ยน้อยกว่าประเทศอย่างกานาด้วยซ้ำ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเกาหลีใต้มีขนาดของเศรษฐกิจสูงเป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลกไปแล้ว เราพูดกันถึงตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขที่เป็นมหภาคกันมากนะครับ ผมขอปิดท้ายด้วยตัวเลขของคนที่ทำงานจริง เพื่อยกตัวอย่างให้มันเห็นภาพที่สุดครับ คุณผู้ชมพอทราบไหมครับว่าต้นทุนในการทำซีรีส์แต่ละเรื่องเนี่ยมันราคาประมาณเท่าไหร่ เฉลยเลยแล้วกันนะครับ Squid Game เนี่ยตอนละ เจ็ดสิบ ล้านบาท Stranger Things ใน Netflix นะครับตอนละ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท The Crown ตอนละ สามร้อย ล้านบาท ส่วนซีรีส์ในไทยกระซิบบอกก็ได้นะครับ คุณผู้ชมพอทราบไหมครับว่าคนทำงานไทยเนี่ยมีต้นทุนในการทำซีรีส์แต่ละเรื่องเท่าไหร่ บางเรื่องหลัก ห้าแสน บาทก็มีนะครับ ถ้าเกิดว่าโชคดีหน่อยเนี่ยอาจจะได้สัก หนึ่ง ล้านหรือว่า สอง ล้านบาท ตัวเลขที่มันแตกต่างกันอย่างมหาศาลเนี่ยมันย้อนไปถึงตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการให้ความสำคัญในเรื่องของวัฒนธรรมครับ ดูจากงบประมาณผ่านกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ ยี่สิบ ปีที่แล้วเกาหลีมีงบประมาณผ่านกระทรวงวัฒนธรรมถึง สามหมื่น ล้านบาท ส่วนเมืองไทยยังอยู่ในหลัก สองร้อย ถึง สามร้อย ล้านบาทอยู่เลย ต่อมาในปี สองพันสี่ นะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีการก้าวกระโดดครั้งสำคัญ ทำให้งบประมาณจากเดิมที่อยู่ที่ สองร้อย ล้านบาท ขึ้นมาอยู่ที่หลัก สองพัน ล้านบาท แต่ว่าในเวลาเดียวกัน งบของเกาหลีเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ปี สองพันสาม อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท ถัดมาปี สองพันสี่ กระโดดขึ้นมาเป็น ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ปี สองพันแปด ขึ้นไปเป็น เจ็ดห หมื่นห้าพัน ล้านบาท ปี สองพันสิบสอง ขึ้นไปเป็น หนึ่งแสนล้านบาทเป็นครั้งแรก ถัดมาในปี สองพันสิบหก ปีเดียวกับ Train to Busan งบของเกาหลีอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทแล้ว Fast forward มาในปี สองพันยี่สิบ ในช่วงที่มี Itaewon Class มี Startup มี Squid Game เงินงบประมาณของกระทรวงวัฒนธรรมเกาหลีอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท เรียกว่าแตะๆ สองแสนล้านบาทแล้ว ส่วนของประเทศไทยเมื่อเปรียบเทียบกันยังอยู่ที่หลัก แปดพันเก้าร้อย ล้านบาทอยู่เลย คือยังไม่ถึงหลักหมื่นล้านบาท ยังน้อยกว่าเกาหลีใต้เมื่อย้อนไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว งบประมาณเหล่านี้มันมีความสำคัญครับ เพราะว่าศักยภาพตั้งต้นของไทยเนี่ยมันมีมหาศาล คนไทยเก่งๆเยอะครับ นักแสดงอย่างเช่นจาพนม หรือว่านักร้องอย่างเช่นเก่งทัชยะ ภูมิวิภูริศ ล่าสุดก็คือมิลลิที่เวทีโคเชล่า นอกจากคนเบื้องหน้าที่เก่งๆและไปอยู่ในเวทีระดับโลกแล้ว คนเบื้องหลังที่เป็นคนไทยที่เก่งๆก็มีเยอะครับ อย่างเช่นคุณฝนวิระสุนทร ที่เป็นนักวาดการ์ตูนที่ไปทำงานอยู่ที่ดิสนีย์ ซึ่งจะเห็นนะครับว่าศักยภาพตั้งต้นของเมืองไทยในเรื่องของคนเนี่ยเก่งอยู่แล้ว ขอเพียงแค่กำลังสนับสนุนที่ดี รัฐบาลเองก็ควรจะลองมองย้อนกลับไปดูนะครับ ว่าดูดีว่าตอนนี้เนี่ยมันมีงบประมาณตรงไหนที่มันไปใช้อยู่กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าลองเอามาลงกับ SoftPower ตรงนี้ มันจะช่วยให้คนทำงานในอุตสาหกรรมบันเทิง สามารถขยับแข้งขยับขาทำงานสู้กับประเทศมหาอำนาจได้มากขึ้น อาหารในกองถ่ายดีขึ้น กล้องที่ใช้ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอก็ดีขึ้น อุปกรณ์ในการตัดต่อหนังก็สามารถใช้งานได้ดีขึ้น พอทั้งหมดนี้มันดีขึ้นเนี่ย สุดท้ายงานมันก็จะดีขึ้นเอง และท้ายสุดแล้ว ถ้าทำได้จริงๆ ผลที่จะได้รับกลับมา มันจะเป็นประโยชน์กับคนไทยอย่างมหาศาลครับ คุณผู้ชมทั้งหมดนี้คือ Bizview TOMORROW ในช่วง Connect the Dots นะครับ Connect the Dots จะเป็นช่วงที่เราหยิบยกเรื่องราวของบุคคลมาเชื่อมโยงกับระบบและโครงสร้าง อย่างเช่นวันนี้เราเริ่มต้นด้วยเรื่องของน้องมิลลิจากเวทีโคเชล่านะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อกับเรื่องของ Soft Power ฝากติดตาม Bizview TOMORROW ทาง workpoint Today เราจะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมาฝากให้กับทุกท่านในทุกวันครับ
Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้